สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหลินเจ้าแม่เส้นแก้วค่ะ ขอนำเสนอเมนู ผัดเส้นแก้วคีโตค่ะ วันนี้ใส่พริกสดลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้จัดจ้านนิดนึง เพราะว่าอยากกินมากๆ คือคือจะบอกว่าเหลินเนี่ยกินเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่กินโปรตีนกินเนื้อสัตว์อย่างเดียวเลย แต่ว่าพอมาช่วงเนี้ยยุคนี้แบบเข้าใจป้าของมันแพงมากหมูโลสองร้อยบวกบวกไหนจะไก่เกิดก็เพิ่มมาตั้งหลายบาท ก็เลยต้องหาอะไรไปกินจุนเจือเพื่อท้องของเราให้มันอิ่มง่ายนะคะ แล้วก็คอนเซปต์เหลินนะคะ คือเหลินเนี่ยจะกินคีโตแบบ happy นะคะ อาจจะไม่ได้เคร่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือเน้นความ happy ในการกินเป็นหลักค่ะ จะได้ทำได้นานๆเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเอาเส้นแก้วค่ะมาแช่เบกกิ้งโซดาสิบนาทีค่ะ ประมาณสิบนาทีพอนะคะ หรือว่าอาจจะเร็วกว่านี้ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณ แล้วก็ตามด้วยคะน้าจ้ะ หั่นไปเลย แล้วก็เห็ดหอม เอ้ยไม่ใช่ เห็ดอะไรวะ เห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็ <laughs> มะเขือเทศจ้ะ แล้วก็กระเทียมสับไปเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ใช้เป็นอกไก่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันถูกนะคะ ตอนนี้หมูแพงค่ะ มันแพงมานะแต่ว่าแบบอืม อืมบ่นจัง โอเคค่ะ ตั้งกระทะจ้าใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียม แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดจนเกือบสุกค่ะ แล้วทีนี้ก็ตามด้วยไข่จ้าสองฟองนะคะเดี๋ยวจะไม่ไข่เป็ดเด้อ จะได้แบบนัวๆนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกสดลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดเห็ดเห็ดเข็มทองค่ะ คะน้าจ้ะ ผัดจนผักสุกนะคะ แล้วก็ใส่เส้นแก้วลงไป อันนี้ล้างน้ำประมาณสามรอบสี่รอบนะคะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลา อิริทิทอลนะคะ แล้วก็พริกไทยดำตามด้วยมะเขือเทศจ้ะ ผัดจนสุกทุกอย่างนะคะ แล้วก็ชิมจ้ะไม่อร่อยเลยค่ะ ปรุงเพิ่มค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อความสวยงามนะคะ นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงน่ากินไหม คือง่ายมากเลยค่ะ คือคือคือเหลินจะบอกว่าเหลินเนี่ยชอบกินผงชูรสมาก เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันทำให้อาหารกลมกล่อมนะคะ คือจริงๆก็อร่อยแหละ แต่เพียงแค่ว่ารู้สึกว่ากินแล้วมันมันดีกว่านะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ผงชูรสนะคะไม่มีผลต่อคีโตซิสนะคะ เหลินอิงจากงานวิจัยในกลุ่มที่แอดมินปักไว้ใน Facebook ค่ะ